สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จังจะมาตัดผมหน้าม้าเนาะก็คือมันเริ่มยาวแล้วแหละแล้วก็เลยอยากจะมาตัดนะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือไอจังอยากจะมาเล่าประสบการณ์การตัดหน้าม้าผิดพลาดของไอจังนะคะเผื่อว่าใครดูจะได้ไม่ไปทำตามเนาะมันเริ่มมาจากที่เอ่อโรงเรียนเก่าไอจังไม่ให้ไว้หน้าม้าแล้วก็พอปิดเทอมเนี่ยไอจังย้ายโรงเรียนใช่ป่ะจังก็เลยเอองั้นตัดผมหน้าม้าละกันแม่ก็เลยแบบแบ่งผมหน้าม้าให้เดี๋ยวจะทำแบบภาพประกอบ คือตอนแรกอะแม่แบ่งมาอย่างนี้ แบบสามเหลี่ยมอย่างนี้นะแต่ไอจังอะอยากได้หน้าม้าแบบซีทรูแบบเป็นหน้าม้าที่แบบเกาหลีเกาหลี
แต่พอตัดออกมาเนี่ยไอจังรู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะมันก็แอบหนาอยู่นะคือมันไม่ใช่แบบซีทรูอย่างที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าทำไมตรงเนี้ยมันหนาจังเลยอ่ะแบบเห็นปะคือจังอยากจะเก็บตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็แบบเหลือประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจตัดครั้งที่สองนะคะเพราะว่าตอนนั้นมันเริ่มยาวแล้วแล้วก็เลยไอจังก็เลยแบ่งสองอันนี้แล้วก็ติดกิ๊บแล้วก็ตัดเฉพาะตรงกลางคือแบ่งสามเหลี่ยมเล็กๆออกมา
ตอนนั้นก็คือจะตัดตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองตัดได้คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้เราก็เลยใส่เอาตรงเนี้ยไปทำให้มันเปียกก็คือใส่น้ำแล้วก็แบบวัดลงมาอ๋อตอนนั้นคือคือดึงตึงเลยนะวัดลงมาแล้วก็แล้วก็ใช้เนี่ยแล้วก็ ตัดเลยตรงคิ้วแล้วมันก็เลยเด้งขึ้นไปอย่างนี้ มันก็แบบเป็นประมาณนี้เลยเว้ยเดี๋ยวไอ้ตรงจะแบบขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะก็คือแบบตอนนั้นคือตลกมากแล้วก็ขำไม่หยุดคือแบบอยู่นั่งกระจกแล้วก็ไม่ได้ช็อกมากเพราะว่าเราต้องอยู่บ้านอยู่แล้วเนาะตอนกักตัวก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ได้เจอคนอื่นอยู่แล้วก็คือช่างมันแล้วก็เพิ่งจะนึกออกมาได้ว่า เพิ่งเอาใหม่แล้วก็เพิ่งจะนึกได้ว่าอีกสองวันเราต้องสัมภาษณ์แบบวิดีโอคอลกับคุณครูแต่ตอนนั้นก็คือแบบแก้ปัญหาด้วยการติดกิ๊บขึ้นไปแล้วทุกคนสังเกตป่ะว่าทำไมผมหน้าม้าที่เต๋อๆเนี่ยมันไปทางนี้แล้วตรงเนี้ยมันเหลือที่ตอนแรกไอจังก็เข้าใจว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือนไอจังชอบติดกิ๊บมันก็เลยผมก็เลยไปอีกฝั่งหนึ่งจริงๆเราไม่ได้ตัดเบี้ยวหรอกมันเป็นเพราะกิ๊บแม่ก็เริ่มบอกละทำไมมันแหว่งคือไอจังก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันก็ไม่แหว่งเป้า
เฮ้ยมันก็ไม่แหว่งป่าว
มันก็คือเป็นแบบไอจังวัดเรียบร้อยแล้วว่าสามเหลี่ยมเล็กอ่ะมันเท่านี้แล้วก็ผมข้างๆเนี่ยก็ปริมาณเท่ากันก็คือแบบเออจังวัดถูกแล้วเออจังวัดถูกแล้ว พอมามาก็คือ สระผมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วผมมันก็จะตรงแล้วไงมันก็จะไม่ได้ไปทางกิ๊บมันก็คือแหว่งเลยคือตรงนี้มันก็แบบมันก็คือตรงนี้สั้นแล้วตรงนี้ก็ยาวลงมาอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือแม่ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการตัดแบบค่อยๆไล่ระดับตรงนี้มันก็จะยาวเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ซึ่งเนี่ยแหละก็หวังว่าทุกทุกคนจะเข้าใจกับสิ่งที่จังอธิบายเนาะสุดท้ายก็คือได้ผมหน้าม้าที่แบบความหนาเท่าเดิมตั้งแต่ตอนแรกก็คือจริงๆไอ้จังรับรู้แล้วแหละว่ามันก็ไม่ได้หนามากวันนี้เราก็จะมาตัดแบบนี้กันให้มันสั้นขึ้นไปนะคะอาจจะเหลือข้างๆนิดนึงแบบ เออเหลือตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย ขอให้คราวนี้ไม่พลาดแล้วคราวนี้ไอ้จังก็จะไม่ใส่น้ำแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเต๋อโอเคเดี๋ยวมาตัดกัน เราควรจะแบบ ตกลงคือยังงงกับตัวเองว่าแบบอยากได้ตรงนี้ไหมแบบให้มันยาวๆคือจริงๆอะไอ้จังอยากเก็บตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็อยากได้หน้าม้าบางประมาณนี้ไง แต่ว่ายังไงดีอะงั้นเราเก็บตรงนี้ขึ้นไปไหมแล้วก็ค่อยตัด เพราะตรงนี้มันยาวอยู่แล้วอะ เดี๋ยวมา หวีก่อนนะคะ ตรงยาวๆตรงนี้เก็บแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยตัดต่อถ้ายังไง โอเคเดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้กันก่อน ไอ้จงจะค่อยๆเล็มนะไอ้จงจะไม่เริ่มจากสูงมากเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบี้ยว ขอถ่ายปกคลิปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมา โอเคอันนี้จังแบ่งอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆตัด ทุกคนจะเห็นไหมอะ อย่างนี้แล้วกัน มันต้องสั้นกว่านี้นิดนึงอะ เฮ้ยมันเบี้ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกลี่ยๆเฮ้ยอ๋อเออจริงๆมันสั้นแล้วนะเออทุกคนดีละที่เราหยุดอยู่แค่นี้เออมันโอเคละเดี๋ยวขอทำให้มันตรง อีกนิดนึง คือเสียดายมากที่คราวที่แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เพราะคราวที่แล้วอย่างฮาคราวที่แล้วมันแบบเด้งขึ้นไปเลยอะ ตรงนี้มันไม่แบบมันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย กลัวโดนคิ้วมาก จังว่ามันต้องไม่ตรงเกินเกินไปไม่งั้นมันจะแบบ เออเออนั่นแหละอย่าตรงเกินไป เอ้ยได้อยู่นะงั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ว่าถ้าปล่อยมันจะเป็นไง เห็นปะมันคนละระดับกันเลยอะเราควรตัดให้มันเท่าๆกันเนาะ แบบค่อยๆไล่ไหมอะ อันนี้คือจังก็ เอ้ยมันก็ได้อยู่นะ นี่ไงตรงนี้มันต้องค่อยๆไล่ขึ้นไป ยังไงดี โอเค ตรงนี้นะ เฮ้ยรู้สึกว่าคราวนี้เราทำได้ทุกคน มันดูดีอยู่นะ มันอาจจะเบี้ยวๆแต่จังว่าถ้าเราแบบอย่างนี้อยู่อะมันก็ได้อยู่ เราลองซอยป้ายจังเคยเห็นคนแบบอย่างเงี้ยใช้กรรไกรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆกรรไกรนี้มันซอยได้ปะ แต่จังก็คิดว่าเราทำได้อยู่นะ <laughs> เราก็มีฝีมืออยู่นะ จังว่าพอแค่นี้แหละ โอเคก็เสร็จแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือไอจังรู้ละว่าเราต้องตัดตอนผมแห้งแล้วก็ค่อยๆตัดขึ้นไปคือคราวที่แล้วด้วยความที่แบบนะแบบอย่างนี้เลยแล้วก็ตัดเลยอะมันก็เลยเด้งนะคะก็คืออย่าตัดตอนผมเปียกไอจังว่า โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอจังด้วยนะคะแล้วก็อยากให้จังทำคลิปอะไรเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์ได้เลยนะส่วนคลิปนี้จังไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย